พามาชมการเปิดงานมหกรรมท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติชาติตระการนะคะ เริ่มต้นขบวนด้วยธีมของหลวงพ่อปู่ทิดน้อยนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอำเภอ ตามมาด้วยอบต.ป่าแดงนะคะ อันนี้จะเป็นงานแห่ต้นผึ้งนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะมีต้นไม้แล้วก็มีผึ้งนะคะ การแสดงของเด็กนักเรียนนะคะ ตามมาด้วยอบต.สวนเมี่ยงนะคะอบต.สวนเมี่ยงเนี่ยก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวเป็น
คำเขา
แก่งนะคะ ก็เป็นแก่ง ให้ล่องแก่งนะคะก็คือแก่งบัวคำนะคะ
เริ่มเหมือนซับไพวันแล้วเหรอคะพี่
ตามมาด้วยอบต.บ่อภาคซึ่งเราจะมีชนเผ่าเผ่ามงนะคะ แล้วก็ธีมนี้จะเป็นธีมเกลือสินเทาแล้วก็มีเกลือสินเทาเหมือนกันนะคะ ตามมาด้วยอบต.บ้านดงนะคะอบต.บ้านดงมาในธีมของหลวงพ่อเรืองนะคะ เป็นพระที่โด่งดัง ของตำบลนะคะ ตามมาด้วยนะคะอบต.ท่าสะแกนะคะ ก็จะมีงานแห่ต้นไม้นะคะ ดอกไม้ นะคะ ประมาณเดือนเมษายนของทุกปีค่ะ ชอบแล้วก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ